สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับฮับลอแช็กเวลและ
สวัสดีค่ะ Jamiekahlua เหมือนเดิมค่ะ กับรายการอะไรคะคุณ
Drag Around วันนี้
แล้ววันนี้ Around ของแท้เลยนะ ตามชื่อคอนเซปต์กันเลย
ตามคอนเซปต์มากเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะอยู่แต่ในสตูซึ่งทีมงานเราเยอะมากนะคะ
สตู ใช่ก็คือเป็นลาน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
<laughs> เราอยู่กันที่นี่เลยค่ะคุณขา Go Surf Club ค่ะ วันนี้กระเทยจะมา
เล่นเซิร์ฟ
เล่นเซิร์ฟสเก็ตกันค่ะคุณอุ้ยครั้งแรก
แต่งเต็มอย่างนี้เล่นเซิ
ใช่ก็เขาบอกว่าแต่งตัวธรรมดามา
ร์ฟ นี่ธรรมดาแล้ว
ชุดอยู่บ้าน
ชุดอยู่บ้านงงหนึ่ง
และวันนี้นะคะกระเทยมาเล่นเซิร์ฟครั้งแรกในชีวิตค่ะ และไม่ใช่มาเล่นคนเดียวค่ะ เรามีทีมมาเล่นกันเยอะใหญ่ค่นมาก
ใช มีมืออาชีพมาเล่นด้วย
แล้ววันนี้เดี๋ยวจะมีมืออาชีพ มีแขกรับเชิญมาช่วยสอนเรานะคะว่าการเล่นเซิร์ฟที่ถูกต้อง
ใช่ ต้องใช้ยังไงเขาบอกให้ใช้เอว
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> การเล่นเซิร์ฟที่ถูกต้องเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะคุณ
ไปเข้าไป
ไป
เข้าไป
อะไร เปิดไง เข้ามาแล้วค่ะเราถึงลานที่เราจะมาเล่นกันแล้ว และจะเล่นเองไม่ได้เราต้องมีคนมาสอน วันนี้เราพาไปหาคนสอนกันค่ะคุณตามมา นี่เห็นยังไกลๆเห็นหรือยัง เอาสิวะหุยบิยอนเซ่ปะเนี่ย เอาดีๆเฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขึ้นมาก่อน <laughs> โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เจมส์ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ คุณเป็นใครมาจากไหนมาทำไม
ก็ชื่อบอลนะคะอยู่ที่ในกลุ่มของแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่น ใช่ วันนี้ก็มาทำคอนเทนต์กัน แล้วก็ได้ความอุปการะจากพี่เจมส์มาช่วยสร้างร่างนี้ให้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แคร์กล้ามตัวเองก็ตาม
ไม่ได้มาแต่งหน้าให้คุณเขาอย่างเดียวนะ วันนี้เราจะมาเล่นด้วย
ใช่บอกเลยว่า
แล้วเล่นเองไม่ได้นะ คุณเขาต้องมาสอนว่าเขาเป็นมืออาชีพเขาเป็นเยาวรุ่น เราก็อยากเป็นเยาวรุ่นด้วย
นะน้องนะ
น้องนะ
บอกเลยว่าสอนแค่ทีเดียวพี่เจมส์ได้เลย
ได้อะไร
ได้ล้มดิ
ได้เลือด ได้เป็นโรงพยาบาลแน่นอนละคน
รออยู่ข้างหน้าแล้วค่ะสมิติเวช
ป่า
รออยู่ข้างหน้าเลย
<laughs> ป่างั้นเดี๋ยวขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะคุณครูค่ะ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะไม่เป็นไรนะลูกนะ
ค่ะ โอ้ยคุณแม่
เจ็บแน่ไม่ต้องกลัว
โอ้ ยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า เราจะเป็นยังไงจะมีแผลหรือไม่มีแผลไปดูกันเลยค่ะคุณไป
This shit is my jam. This shit is my jam. This shit is my jam. This shit is my This shit is my jam. This shit is my jam.
เขาเรียกสอนอะไรคะคุณปา
เรียกสอนแบบพื้นฐานเลยนะคะ
ค่ะ
การขึ้นมายืนบนบอร์ด
ค่ะ
ก่อนเลย
อ่าฮะโอเค
หาทางไหน
อันนี้ไม่ได้ติดใจเลยติดใจทรงผมนี่คือ มิสแกรนด์หรือเปล่า
มิสแกรนด์
อ่า
มิสแกรนด์นนทบุรี
อืม
ก็ลูกนักเรียนมาขนาดนี้ครูก็ต้องแบบ
อ่ะ
มันจะแพง
อ่ะยังไงคะแม่ครูขา
ถนัดข้างไหน
ขวา
ขาขวาอยู่หน้า
ถนัดขวา
ขวาอยู่หน้านะคะ
แหละใช่ไหมถ้าถนัดขวาต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่า
ไม่เคยเล่นเลยมึง
ไม่เคยเลยค่ะ
อย่างแรกนะคะ ยืนอย่างนี้ก่อนอย่างแรกขึ้นบอร์ดขาตรงๆถูกไหมคะขานี้นะ
อือหือ อือหือ
เสร็จแล้วปรับเท้าขึ้นไปและย่อตัวลงอย่างนี้นะคะเวลาอยู่บนบอร์ดเราจะเป็นแบบนี้คราวนี้ขึ้นมายืน
ครูต้องอยู่ตรงนี้ไหมล่ะ
ใช่
เพราะเรามองไม่เห็น
สลับ
งงว่ะ
ขึ้นมายืนบนบอร์ดกันค่ะขึ้นบอร์ดยืนปกติเลย เอาขาหน้าขึ้นมาและขาหลังขึ้นมา
ขาหน้า
ขาหน้าใช่เราจะมีสี่
อ๋อเราจะมีขาหน้า
ย่อลงย่อตัวลงค่ะ
อ่าฮะ
คราวนี้พี่ค่อนข้างจะขายาวนะคะ
ใช่ค่ะ
ขาข้างหลังกลางออกมาได้อีกค่ะขยับขาหลัง
ขาหลัง
ใช่ค่ะ
ขาซ้าย
อ๋อขาซ้าย อ่า
อยู่ตรงนี้แล้วย่อตัวลง ย่อลงคราวนี้ลองถ่ายน้ำหนักหน้าหลังหน้าหลังให้อยู่บนบอร์ดให้ได้ก่อน กดเท้าหน้าหลังกดเท้าหน้าหลัง
หน้า ต้องย่อตลอด
ใช่ค่ะย่อตลอดแล้วกดเท้าหน้าหลัง
หลัง หน้า หน้า หน้าว้ายกะจะโชว์สักหน่อยไงเป็นไงล่ะ
จะเอาเลยเหรอ
โอเค เอาใหม่
balance ให้อยู่บนบอร์ดให้ได้เฉยๆมา
โอเค เริ่มใหม่ค่ะคุณผู้ชม
เลยนะคะ
คุณผู้ชมเยอะมาก
หนึ่งและสอง
พีคสองไปแล้วขอโทษค่ะ
โอเค
เซอร์ตุ๊ด
ย่อลง
ย่อลง
เท้าหน้าหลัง ดันเองค่ะ หลังกดหลังกดหน้า
เดี๋ยวนะ หน้าอุ้ยขาสั่นเวอร์เวอร์
ไปไหนคะ
ไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
ไปไหนคะไปไหน ไปค่ะน้ำหนักลงตรงกลางหน้าหลังไปก่อน
หน้า เออก็ต้องย่อ กดหลัง หน้า หลัง เออ
กดหนอ
หน้า
หลังกด
กดหนอ
คราวนี้
เออยังไงต่อคะแม่
ลงก่อนเลยค่ะ ลงขาหลัง
เอาขาหลังลง
อันนี้คือ balance เฉยๆธรรมดาเลย
ไม่น่าเชื่อนะคะคุณผู้ชมเราจะผ่าน step แรกไปได้
ฉันเป็นคนเก่งว้าย
แค่นี้กดน้ำหนัก อยู่บนขาขวานะคะ
ค่ะ
แล้วค่อยๆถ่าย
กายภาพหนึ่ง
โอเค
จริงๆแล้วเราไม่ได้สอนพี่เจมส์เล่น Surf skate นะคะ สอนกายภาพ
โอเค โอเค number one
มายืนฝั่งนี้ค่ะ ขาขวาอยู่หลังน็อต
มันต้องอยู่ส่วนไหนไหมคะ
อยู่หลังน็อตนะคะ
ต้องอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมคะ หลังไปอีก
ใช่
อ๋อหลังอย่างนี้
ใช่เพราะถ้าเราเหยียบน็อตแต่บางทีหน้ามันจะไวเกินแล้วเราจะแบบสามารถ
อ๋อโอเค หัวทิ่มเนาะ
หัวทิ่มได้
อ่า
ไปนะคะ
ค่อยๆไปนะคะเบาๆกดขาหนักไว้ที่ขาด้านขวา
แล้วยังไงต่อคะ
ขาซ้ายขยับมาข้างหน้า แล้วไถไปไถไปแล้วยกขาซ้ายขึ้น
นี่หรอ โอ๊ยตายแล้วโอ๊ย ดี
เมื่อกี้คือดีใจหรือว่า
ดีใจดีใจ อ๋อเหรอ ดีใจยังไงต่อแม่
เป็นการยืนเหมือนกันเลย
อะค่ะ
จากเราที่เรายืนเท้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราไถไปเท้าหลังขึ้นมาแล้วปรับขาหน้าแล้วย่อลง
ถ่ายไป
แค่นี้เลย
โอเค โอเคทีมงานเรียกรถพยาบาลรอเลยค่ะ
แค่นี้เลยค่ะ
มาค่ะ
ช้าๆนะคะ ค่อยๆนะคะใจเย็น
ใจเย็นนะคะ ค่อยๆ
จับมือได้ค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะ
แล้วไงต่อคะแม่
ถ่ายเหมือนตะกี้เลยค่ะ
ลืม ถ่ายเสร็จ
ถ่ายเสร็จขาด้านหลังขึ้น
อ๋อต้องเป็นอย่างนี้นะ
ใช่เป็นเท้าอย่างนี้แล้วค่อยๆปรับขาหน้า
โอเค
แล้วย่อลงที่สำคัญเราต้องย่อไว้
โอเค ต้องย่อ
ใช้บิดนะคะเราจะไม่ยก
ใช้บิดนะคะ
อ๋อโอเค
ไป มาถ่ายช้าๆก่อนเบาๆถ่ายน้อยๆ 1 2 3
เดี๋ยวนะ
safe safe พี่ดอก
ไปเบาๆเท้าหลังขึ้น
นี่เหรอว้าย
ขาหน้าถูกต้องถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
ถูกแล้วค่ะ
แต่มันจะทิ่มมั้ยคะ ขอใหม่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ถูกเลยเมื่อกี้ถูกเลย
ถูกเลยตะกี้แล้วพลิกขาหน้าแบบเบาๆเราไม่ต้องรีบเราขึ้นไปยืนให้ได้ก่อน
โอเคครับ ต้องมาค่ะมา
ขึ้นไปยืนท่านี้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยๆบิดเราไม่ต้องรีบเลยใจเย็นๆค่ะ
โอเคค่ะ
คราวนี้เวลาลงเวลาลงเวลาลงเราเหมือนกันเลยปรับเท้าหน้ามาตรงๆค่ะ
เฮ้ย แล้วลงไงคะ
เรานะทำย้อนกลับ
งี้
แล้วเราลงขาด้านหลัง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ด้านนี้
ไม่กล้ายกอ่ะเอาไปข้างหน้าใช่ไหม
ด้านนี้ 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 เรา
เอาไปข้างหน้าไง ทำไมไม่จำ อ๋อ
โอเค
โอ้ยพองาม
งามเนาะไม่งั้น
พองาม
ได้แล้ว
เดี๋ยวเราจะน้องมีเกิดเหตุการณ์
ได้แล้วได้
เออ <laughs> หุยขอบคุณมากค่ะครู
เกิดขึ้น เนาะเดี๋ยวเราไปสอน
ได้แล้ว
ปัง
ฝากเป็นการบ้านด้วยเดี๋ยวจะมาตรวจการบ้านในโอกาสต่อไป
ได้ค่ะ หุย ยินดีค่ะ
เนาะเดี๋ยวเราจะมาตรวจการบ้านว่า
ได้
พี่เจมส์สามารถขึ้นไปโดยแบบโฟได้ไหม
ใช่ฉันจะขึ้นไปยืนแล้วก็ฉันไปยืนบอก
เราจะมีระยะทางแบบไกล3 กิโลเมตรให้พี่เจมส์เล่น่
ใช
เห็นไหม
เออไกลจริง
โอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆของ Go Surf Club กันดีกว่าเนาะเราก็
ได้ ได้ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ยินดี เรียบร้อยค่ะวันนี้สนุกสนานเฮฮามากเลยเหนื่อยเอาดีๆ
เจ็บไหมจ๊ะมีบาดเจ็บบ้างไหม
ฮะ ไม่นะวันนี้ไม่ได้เลือดเอาดีๆเขาเรียก
นะ
professional
นึกว่าจะได้เลือดแล้วซะอีก
professional เลยนะ professional กว่าหน้าอีก
สนุกค่ะอยากให้มาเล่นกันเนาะกิจกรรม
เดี๋ยวไว้เรามาชวนพี่เจมาเล่นกันอีก
ได้เลย
เนาะ แล้วก็จะตรวจการบ้านด้วยเจอกันคราวหน้า
นี่ไงกูต้องไปฝึกก่อนแล้วแหละเนี่ย
สปอนเซอร์บอร์ดต้องเข้าแล้วนะครับถ้าอยากให้เขาเก่งต้องเข้าแล้วสปอนเซอร์เอยใดๆเอยเบตาดีนเอย
ใช่ไหม ambulance ต้องมาจอดรอ วันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณนะคะคุณบอลนะคะจากทีมอะไรนะคะ
ขอบคุณพี่เจมส์ด้วยแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นฮะ
แก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นนะคะนะน้องนะต้องขอขอบคุณมากนะคะที่มาช่วยสับสอนในวันนี้
ใช่ นั่นน้องนะ ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ะ
ฝากช่องของคุณเขาด้วยนะคะแวะไปชมไปทำกันได้เลย
ไปกระทำชำเราได้เลย
<laughs>
ไม่ต้องชมก็ได้เข้ามาด่าก็ยังดีจะได้แบบไม่มันเป็นแบบอย่างน้อยก็มีคนเห็น
เอารถ ใช่
ถ้ามาด่าปั๊บมันก็เป็นกำลังใจให้เราว่าเราควรปรับปรุงอะไรตรงไหน
ถูกยิ่งด่าเรายิ่งดังค่ะคุณ
ใช่ <laughs> สมัยนี้เนาะ
ใช่ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ะ ค่ะและขอขอบคุณสถานที่ของเราในวันนี้ด้วยนะคะจากอะไรคะ
Go Surf Club คร
Go Surf Club นะคัะที่สนับสนุนสถานที่ของเราวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามเราด้วยนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์
บ
Drag Around ของเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบาย
บาย
เดี๋ยวเราลืมสปอนเซอร์ของเราหนึ่งคน
บาย
ใคร
ชิชิแลชค่ะขอบคุณด้วยนะคะ
ขนตาเหรอคะ
คนตา
รู้ขนตาเราหนึ่ง
นี่
ขนตาหรือขนตาหนึ่งไม่เป็นไร
อุ้ยงงมากงงมากก็คือยืนอยู่ตรงนู้นก็เห็นนะ
insert เอา
เนี่ย
ขนตา
ไปเหอะจบได้แล้วจบเลย
ไป เป็นไงแต่งหน้านั่งมานานแล้ว
ตอนนี้ตะคริวกินข้างขวาไปแล้วไม่รู้ว่าเป็นฤทธิ์จากวัคซีนหรือว่า
ข้างขวานี่ระบุอวัยวะได้ไหม
โอ้ ยไม่ แบบแขนขาแน่นอนเพราะว่าเราเอียงซ้ายใช่มันจะไม่มีทางไม่ใช่แน่นอน
แขนขา แล้วได้ส่องกระจกบ้างยัง
<laughs> ยังไม่ได้ส่อง
อ่ะเล็กหน่อยนึง
อุ้ยอีโน
จำตัวเองได้ไหม
สวยนะเนี่ย
ปางั้นไปเดินเล่นข้างนอกกันไหมให้คนทัก
<laughs> ไปเลยเหรอไปเลยเหรอ
<laughs> ไปเลยไปเลย เป็นไงบ้างคะ
ง่วงค่ะ
ตาปรือตาปรือจือปากแล้วนะฮะตอนนี้แล้วคิดว่าออกมาจะเป็นไง
ว่าน่าจะเลิศนะคะ
น่าจะเลิศอ่ะฉันโชว์
เออ
<laughs> แปลกนะเป็นผู้หญิง
มึงก็คือกระเทย
ตอนก่อนแต่งเป็นผู้หญิงตอนนี้เป็นกระเทยไปแล้วแต่วันนี้ไม่ต้องกลัวหน้าพังเพราะเมคอัพเราหนาเป็นเกราะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูกันไปค่ะ